สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันครับ ตอนนี้นะครับ มีลมมรสุมนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน อ่าวไทย และก็ประเทศไทยนะครับ มีกำลังอ่อนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับเสียดแห่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเขาเนี่ยครับ มีฝนน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จากลักษณะนะครับสังเกตเห็นได้ว่าสิมีกลุ่มเมฆนะครับแล้วก็ มีกลุ่มฝนนะครับเกิดขึ้นนะครับ บริเวณ ตอนล่างของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ครับก็สิมีกลุ่มฝนตกกระจายเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากก็ อยู่จังหวัดเลยนะครับ ด้านตะวันตกนะครับ ผมมีส่ำนี้ครับผม ต่อไปนะครับเป็นเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เท่าที่เห็นนะครับก็ส่วนมากฝนก็ยังตกอยู่ใน ประเทศเพื่อนบ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นประเทศ ลาวนะครับผมนะครับพม่าเล็กน้อยครับผม ต่อมานะครับผม มื้อนี้นะครับให้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยนะครับชัยภูมิและขอนแก่นนะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับให้อยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับผมส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับผม ต่อมานะครับเป็น อุณหภูมิรายจังหวัดนะครับมื้อนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็อยู่ที่จังหวัดเลยและก็หนองบัวลำภูนะครับให้ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมให้ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ต่อมานะครับเป็นคาดหมายสภาวะอากาศในช่วงฤดูฝนนะครับผมเจ็ดมื้อข้างหน้านะครับ ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ของเฮานี่ครับก็จะมีฝนร้อยละสามสิบนะครับผม ต่อมานะครับวันที่ ยี่สิบสามนะครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเป็นร้อยละสี่สิบนะครับ และก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นต้นไปก็คือให้ฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน